เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ส่องคอมเมนต์แฟนบอลไทยหลังช้างศึกคว่ำบาห์เรนคว้า 3 แต้มต่อลมหายใจเข้ารอบ โดยหลังจบเกมบรรดาชาวเน็ตแฟนบอลชาวไทยต่างออกมาโชว์ลีลาบนแป้นคีย์บอร์ดแสดงความคิดเห็นกันอย่างมีความสุข ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาโพสต์ใน Facebook สื่อกีฬาต่างๆแสดงความชื่นชมและผลงานที่ยอดเยี่ยมของขุนพลรุ่มน้ำเจ้าพระยาที่สู้ถวายหัวเพื่อแฟนบอลชาวไทย โดยเรามาดูปฏิกิริยาของแฟนบอลบนโลกโซเชียลกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็เริ่มจากคนแรกนะฮะทิสซองโดวิ่งสู้ฟัดคอมเมนต์ต่อมานะฮะทิสซองโดและชนาธิปเล่นได้ดีจับบอลนิ่งส่วนธีรศิลป์กับอดิศักดิ์เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากแต่เล่นช้าไปหน่อยควรจะคิดเร็วทำเร็วมากกว่านี้ไม่งั้นจะเป็นเป้าให้คู่แข่งจู่โจมและทำลายได้ง่ายคอมเมนต์ต่อมาฮะสุดตรีน เจ้าแชมป์ศิวรักษ์แม่งโคตรนิ่งเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเอาใจไปเลยพี่แชมป์สุดตรีนจริงๆสุพรรณทองสงอีกตัว แข็งแกร่งมากๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะขอบคุณที่แพ้อินเดียได้เอารายบัตออกสักทีเจริญเลยไหมพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาฮะเล่นได้ใจแบบนี้ถ้าผมมีเมียยกเมียให้พี่เลยครับ ตื้นใจจนเกือบน้ำตาซึม คอมเมนต์ต่อมานะฮะน้ำตาแทบไหลเลยผมสุดยอดมากครับพี่ คอมเมนต์ต่อมานะฮะวิ่งสู้ฟันเลยนัดนี้ชนาธิปยิงประตูสวยมาก คอมเมนต์ต่อมาฮะโค้ชไทยเขารู้สไตล์นักเตะใช้งานแล้ววางแผนได้ฉลาด เหลือแค่นักเตะที่ยังไม่เข้าขากันแค่นั้นเอง ต่อไปฮะคอมเมนต์ต่อมา สุดยอดครับวันนี้เล่นแบบทุ่มเททุกคนจริงๆต่อมาฮะ สัตว์เอ้ยกูรักพวกมึงใครด่าทีมชาติไทยวันนี้กูด่ากลับต่อมาฮะ สะใจโว้ยแล้วก็ยอยักษ์เยอะๆนะฮะโค้ชโต่ยสุดยอด ต่อมาฮะศิวรักษ์ไม่พลาดสักช็อตทีมแม่งโคตรดีไทยแลนด์ทั้งใจ ต่อมาฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับกูข้องใจกรรมการแม้ชนะกูก็ข้องใจใบเหลืองมึงไม่แจกบาเลนเลยหรือไงบักหำต่อมานะฮะซิกกงซิโก้ไม่ต้องเรียกหา โซตอยนี่แหละของจริงพร้อมผู้ช่วยคือไมฟิโชค <laughs> แล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายนะครับ นักเตะทีมชาติทุกคนเล่นดีมีแค่2คนเล่นได้กากคือสมจุดๆกับลุงจุดๆนี่ก็เป็นสรุปคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวคีย์บอร์ดทั้งหลายที่มาร่วมคอมเมนต์กันแบบมีความสุขทีมชาติช้างศึกของไทยทำให้คนทั้งประเทศมีความสุขนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยสู้ต่อไปเราจะเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณ
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ